สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศการเยี่ยมญาติของปตอหนึ่งพันหก ทหารใหม่ครับ พอเข้ามาที่แรกทหารก็มาลงมากราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ ที่เขาจัดเตรียมไว้ เพราะว่าเจอหน้ากันครั้งแรก ก็มากราบไหว้ ผู้ที่มีพระคุณกับเรา หลังจากนั้น ก็ มาพบปะสังสรรค์ พูดคุยสนทนา แบบภาษาพ่อแม่ลูกญาติพี่น้อง ไปหาซื้ออะไรมากินมาทานกัน แบบอิ่มหนำสำราญมีความสุข บรรยากาศราบรื่นครับ อันนี้เป็นครอบครัวของ พลทหารวรพงษ์บางโท คุณพ่อคุณแม่น้องชาย และก็แฟนของพลทหารก็มาเยี่ยม กันทั้งหมด ซื้อของมากินกัน สั่ง เค เอฟ ซี มากินส้มตำ ไก่ย่างสารพัด ก็หมดไปประมาณสัก สองพัน สามพันนั่นแหละ ซื้อมาเลี้ยงพลทหารวรพงษ์ หรือว่าชื่อเล่นชื่อต้นพลทหารต้น หลังจากการฝึก ไม่ได้กินมานานหลายวันแล้ว วันนี้ก็ขอกิน เค เอฟ ซี สักหน่อย ส้มตำเป๊ปซี่ ได้เจอหน้าแฟนก็มีความสุข เจอหน้าพ่อหน้าแม่ก็มีความสุข แต่จะเจอหน้าแฟนจะมีความสุขมากกว่า เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ <laughs> จริงหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นหน้าแฟนแล้วยิ้ม ละเลื่อนนะ เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เท่าไหร่นะ เห็นหน้าแฟนแล้วยิ้มปากกว้างเลยนะ <laughs> น่ากินกัน มีน้องชายก็มาด้วย น้องชายชื่อบอย น้องชายชื่อบอย มีความใฝ่ฝันอยากเป็น ทหารช่าง ก็ให้สมความปรารถนาก็แล้วกัน แต่ที่แน่ๆก่อนอื่นต้อง ก่อนอื่นต้องตั้งใจเรียนก่อนนะ ถ้าอยากเป็นทหารช่างนะ ลูกชายคนเล็ก ความใฝ่ฝันของลูกชายคนเล็ก ท่านผู้ชมชมบรรยากาศนะครับญาติพี่น้องของทหารใหม่มากันเยอะแยะ นับร้อย สองร้อยคน ต่างคนต่างซื้ออะไรมากิน มาทานกันกับญาติพี่น้อง กินอิ่มหนำสำราญ พอมาถึงช่วงเวลาเที่ยงทหารก็รวมพลกัน จะไปรับประทานอาหารที่โรงเลี้ยงเข้าแถวรวมพล เดี๋ยวครูฝึก ก็จะพาไป ทานข้าวที่โรงเลี้ยง แต่ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าก่อนจะไปโรงเลี้ยงเนี่ย กินไก่ย่าง เค เอฟ ซี มาแล้วลูกชายนะ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า สงสัยไปนั่งดูเฉยเนาะ จะพาไปนั่งดูกับข้าวโรงเลี้ยง ที่ โรงอาหารโรงเลี้ยง ทหารก็เรียกว่าโรงเลี้ยง ตอนนี้ก็กำลังรวมพลกันอยู่ ตรวจเช็คยอด ครูฝึก ผู้ช่วยครูฝึก กำลังรวมพลอยู่ เช็คชื่อ เช็คอะไรเรียบร้อย ตรวจแถว ดูความพร้อม ความแข็งแรง เป็นทหารต้องแข็งแรงอดทนครับ พูดจาฉะฉาน ทำอะไรก็แข็งแรง อึดทนแข็งแรง เขาถึงจะเรียกว่า เขาถึงจะเรียกว่าทหาร ทอทหารอดทน ทนทุกอย่าง เป็นทหารต้องฝึกให้มีความอดทน มีความเป็นระเบียบ มีความรู้จัก เคารพ ผู้บังคับบัญชา เคารพพ่อแม่ เขามาช่วยขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีขัดมันออกไป ใส่ความดีเข้าไปให้กับ พลทหาร ตอนนี้กำลัง เช็คชื่ออยู่ครับ ตรวจแถวอยู่ คนที่เคยเกเรเนี่ยถ้าเข้ามาเป็นทหารแล้วก็นิสัยอาจจะดีขึ้น นิสัยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เพราะว่าเขาฝึกฝนในทางที่ดี ให้รู้จักหน้าที่ ให้รู้จักบุญคุณของ คุณพ่อคุณแม่ ที่เขาเลี้ยงดูเรามา ฝึกฝนให้มีระเบียบวินัย ถ่อมเนื้อถ่อมตน อย่าเป็นคนก้าวร้าว ลูกชายนี่ก็นิสัยเปลี่ยนไปเยอะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เจอหน้าหลายวันก็คิดถึง ก็ขออวยพรให้ลูกชาย สู้ต่อไป อดทน จะได้จะได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้สำเร็จลุล่วง เหมือนดังที่ตั้งใจไว้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โบราณเขาว่ากันมานะ แต่มันแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยเราต้องขยัน ขยันหมั่นเพียร ความสำเร็จก็จะตามมา เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศอันชื่นมื่นก่อนจะจากกันไปนะครับ ความรู้สึกความดีใจโอบกอดโอบอ้อมมาเลยจากคุณแม่ สวัสดีครับ